พระองค์เนี้ยเขาออกมาจากกรุในพระบรมมหาราชวังนะครับ คาบกุ ตั้งแต่แรกเลยก่อนจะล้างทุกท่านก็ได้เห็นกันแล้วนะครับ แล้วหลังล้างทุกท่านก็ได้เห็นแล้วนะครับ จนกระทั่งเห็นพิมพ์ทรงชัดเจนนะ ถามว่าถ้าจะปลอมพระองค์เนี้ย บางท่านเนี่ยหลงเลยนะครับ คิดว่าเป็นสมเด็จร้อยปีเลยนะ เพราะว่า ทุกอย่างมันเหมือนหมดเลยนะครับ ทั้งเนื้อทั้งพิมพ์ทั้งทรง นะครับ จุดตำหนิเหมือนสมเด็จร้อยปีทุกอย่างเลยนะครับ อ่า เพียงแต่ว่าเขาเก่ากว่าแล้วก็ มีความลึกคมกว่านะครับ สวยกว่านะครับ แค่นั้นเองนะครับ ถามว่าถ้าจะปลอมสมเด็จร้อยปีเนี่ย เราทำให้ใหม่ มันก็จบแล้วครับ จะมาทำเก่าอย่างนี้ทำไมอ่ะ ถูกต้องไหมครับ อืม ท่านที่เข้ามาคอมเมนต์เนี่ย ช่วยพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์